สวัสดีครับปาเดงนะครับผม ตอนนี้ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็วันนี้ไปกินสุกี้มาครับ MK Buffet นะฮะที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับผม ก็ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ เอากีตาร์ไฟฟ้ามาเล่นนี่ ส่วนกีตาร์ตัวที่เห็นกันครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ถูกไหม เป็นกีตาร์คลาสสิกไฟฟ้านะครับ ตัวนั้นเป็นตัวแรกครับที่ซื้อเองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่ดาวคุณแม่ <laughs> แล้วคงเป็นตัวสุดท้ายครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ยังผ่อนคุณแม่อยู่ครับ ยังผ่อนไม่หมดก็ประมาณ2ปีแล้ว แล้วก็คาดว่าคงจะไม่ส่งผ่อนแล้วล่ะ เพราะคงไม่โดนยึดละ <laughs> ครับผม วันนี้นะครับจะมา cover เพลงนะฮะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความคิดถึงนะครับ แต่เป็นเชิงคำถามมากกว่าฮะ คือแบบเฮ้ยไกลกันขนาดนี้นะฮะ จะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ประมาณนั้นครับผม ไม่ว่าจะอยู่แบบคนละจังหวัด หรืออยู่คนละเขต หรือว่า อยู่คนละสักที่นะฮะ คือถึงจะอยู่ไกลกันนะครับ แต่ใจอะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ก็นี่คือ จะเป็นแบบคล้ายๆคำถามนะครับ เพลงนี้นะครับก็เก่าแล้วฮะ ก็อะไรละ เกือบ10ปีละ ชื่อเพลงนะครับ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอนะครับ ไป คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉัน คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้เธอล้อไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอดแล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉัน ฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ตอบไปคำไป ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้น ฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่างอยู่นานๆอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องเว้าหรอกอยากถามแค่ให้เธอหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง คอยเธอกลับมา เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้าฉันหัวก็หันไปเจอรูปเรา บนหัวนอนซึ่งวิทยุก็คอยเพลงที่เธอชอบฟังกี่ครั้งถึงฉันไม่ชอบก็ยังนั่งฟัง เพราะมันคิดถึงเธอ เฮ้เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนาน เลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานจึงว่ารออยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึงคอยเธอกลับมา คอยเธอกลับมา ก็มันคิดถึงเธอ
ครับผมเสร็จแล้วนะครับกับเพลงนี้นะฮะ ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ เราร้องเพี้ยนแต่เราจริงใจนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะฮะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกๆคนนะครับผม ก็ปันแน่ใจอยู่แล้วล่ะว่าปันร้องเพี้ยนนะครับแต่ว่าเพลงนี้นะฮะต้องการจะมอบให้แน่นอนครับคอนเซปต์เดิมคนคนหนึ่งและคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
เช้า และพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใครไม่ต้องแปลกใจเพราะฉะนั้นมันเป็นของคุณ
โอ้ยคอร์ดผิด <laughs> โอเคครับก็เพลงนี้ขอเป็นครั้งหน้าแล้วกันนะฮะ ตอนนี้นะครับ เที่ยงคืน จะ ตีหนึ่งแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับคืนนี้ฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ